คุณผู้ชมครับใครที่เจอเชนเห็นเชนรีบไปบอกเขาด่วนเลยนะก่อนที่เรื่องราวมันจะเลวร้ายไปมากกว่านี้นะครับหรือว่าถ้าเกิดเชนดูอยู่รีบเข้าไปมอบตัวกับตำรวจเถอะยังไงก็หนีไม่รอดหรอกครับคุณผู้ชมซึ่งหลังจากที่เชนเนี่ยเขาแอบเข้าไปที่วัดนะครับที่งานศพไปสารภาพแล้วก็ไปขอโทษต่อหน้าร่างไร้วิญญาณของพี่ทัศน์แต่ดูเหมือนว่าเขายังคงพยายามปกปิดเรื่องที่มันเกิดขึ้นครับคุณผู้ชมเพราะว่านี่เป็นภาพล่าสุดนะครับเนี่ยชุดเดิมเลยเนี่ยใส่หมวกสีดำเสื้อสีดำแขนยาวนะครับออกจากวัดปุ๊บ มาที่บ้านของพี่ป๊อกนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็เป็นผู้จัดละครที่ปั้นเขามาด้วยแล้วก็สองคนนี้ก็มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันก็มาสารภาพมาเล่าเรื่องราวแต่ดินว่าคนอย่างเชนก็น่าจะบวกเรื่องโกหกเข้าไปอีกอย่างที่เขาเคยทำนั่นแหละ พยายามที่จะใช้ความสัมพันธ์ที่เขามีกับพี่ป๊อกมาเป็นตัวล่อด้วยส่วนหนึ่งแต่ดินเชื่อว่าพี่ป๊อกเนี่ยตาสว่างตาสว่างนานแล้วครับคุณผู้ชมก็คงพยายามที่จะถามความจริงแล้วเชนก็สารภาพเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดคือเขาพยายามมาขอความช่วยเหลือเนื่องจากว่าไอ้กรณีคลิปหลุดที่มันเกิดขึ้นมันก็ต้องยอมรับแหละว่าส่งผลกระทบต่อชีวิตของเขาการงานการเงินที่เขาก็ยังคงคิดว่าเขาจะขึ้นเป็นพระเอกได้อยู่เหมือนเดิมแต่มันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นได้แล้วเป็นไปไม่ได้เพราะนี่มันเป็นคดีฆาตกรรมเลยนะครับคุณผู้ชมซึ่งแม้ว่ามันจะเป็นการพลั้งมือนะ ซึ่งตัวของพี่ป๊อกคงพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมแหละนะดูจากหน้าของพี่ป๊อกนี่ก็ตกใจมากกับสิ่งที่เชนทำหรือเชนอาจจะไปขู่อะไรพี่ป๊อกหรือเปล่าแต่เอาล่ะเชนน่าจะได้อยู่กับพี่ป๊อกที่นี่เนี่ยคืนหนึ่งว่าถัดจากนั้นมามันจะมีภาพตอนเช้าเนี่ยที่เราเห็นเลยนะ พี่ป๊อกก็ใส่เสื้อสีเหลืองและกำลังโทรศัพท์หาใครสักคนหนึ่งอาจจะเป็นตำรวจก็ได้หรืออาจจะเป็นฝั่งของไทม์ก็ได้นะครับคุณผู้ชมน่าจะโทรไปบอก แล้วตัวของเชนเนี่ยก็เอาลักษณะเหมือนเป็นแจกันนะ ตีเข้าไปอย่างแรงที่ศีรษะของพี่ป๊อกจนพี่ป๊อกเนี่ยร้องกรี๊ดและแจกันก็แตกแบบโป๊กอย่างนั้นเลยนะครับพี่ป๊อกน่าจะสลบไปอ่ะน่าจะไม่ถึงขั้นตายเพราะอย่างที่นินบอกเลยนะคือถ้าเกิดเชนทำกับพี่ป๊อกอีกนะ เรื่องมันจะยิ่งเลวร้ายไปกันใหญ่เลยครับคุณผู้ชมเชนพอเถอะรีบไปมอบตัวกับตำรวจแต่นี่แหละก็จะเป็นสิ่งที่เชนเขาทำในสัปดาห์นี้นะโอ้ก็ต้องติดตามกันแหละครับคุณผู้ชมนี่เป็นโค้งสุดท้ายเป็น3ตอนสุดท้ายนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเราย้อนกลับไปพี่ทัศน์เนี่ยรักเชนมากๆเลยนะครับและตัวของเชนเนี่ยถ้าเกิดเขามีความซื่อสัตย์กับพี่ทัศน์ตั้งแต่ต้นดินเชื่อว่าชีวิตเขาจะไม่มีจุดจบแบบนี้พี่ทัศน์เนี่ยให้ทุกอย่างนะครับซื้อคอนโดก็เป็นคนซื้อให้ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะงานยุ่งหน่อยนะครับตัวของเชนกลับเป็นฝ่ายนอกใจแล้วก็ไปเยาะเย้ยพี่ทัศน์พอวันหนึ่งตัวเองเป็นดารามีชื่อเสียงขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งก็ด้วยเพราะว่าไทม์ช่วยด้วยแหละ ช่วยเสนอชื่อเชนให้กับเพื่อนของเขาแล้วก็ไปแนะนำให้พี่ป๊อกรู้จักก็เลยอาจช่วยกันดันขึ้นมาบวกกับฝีมือของเขานะครับก็กลับมาร่วมงานกันอีกคือถ้าเกิดเขาคือกลับมาแต่ก็ดูจะไม่ได้มีความจริงใจกับพี่ทัศน์อีกเหมือนเดิมแค่รู้สึกว่าอยากจะมาปั่นเล่นอยากจะเอาชนะก็เท่านั้นคือถ้าเขาซื่อสัตย์มาตั้งแต่แรกนะครับยินว่าโอ้ชีวิตเขาแบบจะไปได้สวยมากกว่านี้ฉะนั้นนี่จะเป็นจุดจบของเชนที่ยังคงมีความพยายามที่จะปกปิดความผิด และหนีการติดคุกหนีการรับโทษหนีการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามกฎหมายแต่สุดท้ายครับหนียังไงก็หนีไม่รอดเพราะตอนนี้ถ้ามองดูนะครับจากพยานหลักฐานที่ตำรวจมีมันก็มากเพียงพอที่จะออกหมายเรียกถ้าไม่มาดูเหมือนจะไม่มานะก็มากพอที่จะ ออกหมายจับเชนให้มารับโทษหรือว่าอาจจะตามไปแบบจับถึงที่เลย นะครับติดตามไปด้วยกันนะครับกับละครเวลากามเทพนี่เป็นจุดจบของคนที่ ก็ต้องยอมรับแหละว่าเขาไม่ได้มีเจตนาจะฆ่าแบบตั้งใจแต่มันเป็นความพลั้งมือนะครับเชนตอนนี้ ต้องตั้งสตินิดนึงครับตั้งสติ แล้วก็มองความเป็นจริงยังไงก็ขึ้นมาเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งอีกไม่ได้แน่นอนครับ3ตอนสุดท้ายของละครเวลากามเทพนะครับติดตามไปด้วยกันที่ช่องวัน31คือวันพุธพฤหัสบดีแล้วก็วันพุธหน้าอีกวันหนึ่งนะครับคุณผู้ชมเวลา 20:20 น.และคุณผู้ชมสามารถดูย้อนหลังทุกตอนที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชันของ iQIYI หรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชันของช่องวันเองชื่อว่าวันดีครับใครเคยเข้าไปใช้บริการแล้วก็มาแสดงความเห็นคุยกันนะครับติดตามไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ